เหมือนกว่านี้ก็ที่วัดละครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับผลิตปิดพระอีกเช่นเคยนะครับ เย้ เย้ วันนี้นะครับ ปริตมีรุ่นเจริญยศนะครับ นี่ ไปปิดรุ่นนี้มานะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าข้างในจะเป็น ลักษณะพระแบบไหนสวยสดงดงามยังไงนะครับ มา รุ่นเจริญยศนี้นะครับ ก็จะมา พร้อมกล่องสีม่วงอย่างนี้นะครับ นี่ทึบๆแบบนี้เลยนะ ลักษณะเหรียญนี่ก็จะเป็นเหรียญ รูปไข่นะครับ นี่แบบนี้ แบบตามตัวอย่างนี่นะ มา เดี๋ยวเรามาลุ้นเลยนะ เดี๋ยวเรามาลุ้นเลยละกันนะครับ จะได้ไม่เสียเวลานะ ว่าเหรียญแรกของปริศจะได้รายการอะไรนะครับ หนึ่ง สอง สาม อึ๊บ เหรียญแรกก็มาเลยนะครับ เป็นรายการซาตินนะครับ จะเป็นเนื้ออะไรเอ่ย จะเป็นทองทิพย์ซาตินนะครับ ปริศได้เลข 55 โอ้โห ได้เลข 55 นะครับ โอ้โห มา เดี๋ยวดูก่อน ดึงมันขึ้นมา ดึงมันขึ้นมา นี่นะครับ ด้านหลังก็จะออกแบบได้สวยงามนะครับ ก็จะมีชื่อรุ่นว่าเจริญยศแล้วก็ตามด้วยยันรวยนะ แล้วก็มีอักขระอื่นๆนะครับ อันนี้ปริศอ่านไม่ออกนะครับ นี่ก็จะต่อคำว่าพัดเหมือนกันนะครับ นี่เป็นยังไงล่ะ ก็จะมีชื่อหลวงพ่อนะครับ แล้วก็วัดห้วยด้วน นี่นะ ด้านหลังก็ถือว่าเป็นการออกแบบ ที่เป็นงานออกแบบแบบเบสิกพื้นฐานนะ แต่สวยงามนะครับ งานซาตินนี่สวยจริงๆนะ มา เดี๋ยวเราไปดูข้างหน้ากันดีกว่าครับ ว่าจะได้เป็นรายการแบบไหนนะ หนึ่ง สอง สาม โอ้โห เป็นงานซาตินอโลนนะครับ เป็นงานซาตินล้วนๆเลยนะ สวยงาม เหรียญนี้นะครับ ปริศก็ไม่ได้คิดว่าจะสะสมเหมือนกันนะครับ เหรียญนี้นะ แต่ เอาอีกแล้ว <laughs> ปริศไปเห็นในไลฟ์สดนะครับ แล้วเขาแกะมาแล้วปริศชอบมาก ชอบนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะ ดูหน้าของหลวงพ่อนะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่มีความสวยงาม แล้วก็ออกแบบหลวงพ่อได้เหมือนตัวจริงมากๆนะครับ เหมือนมีชีวิตที่สุดนะครับ พี่ๆไม่ต้องเชื่อปริศก็ได้นะครับ ในเหรียญรุ่นนี้นะ ดูกันเอาเองนะครับ ว่าสวยงามขนาดไหนนะครับ มา เอามุมนี้ดีกว่านะ มุมนี้สามารถเห็นความสวยงามแล้วก็ความคมชัดของหลวงพ่อได้ชัดเจนนะ โอ้โห ซาตินนี่สวยจริงๆนะครับ เป็นรายการที่สวยมากๆนะ ไป เดี๋ยวเราไปดูรายการอื่นต่อครับ รายการที่2ก็จะเป็นรายการอะไรนะครับ ในกล่องนี้นะ 1 2 3 ซาตินเช่นเดิมนะครับ แต่เหรียญที่2นี้นะครับ จะเป็นรายการเนื้อทองแดงซาตินนะครับ ทองแดงซาตินนะ มา ปริศได้เลขโค้ด71นะครับ 71 นะ โอ้โห ชัดเจนนี่นะครับ 71 มาดูความสวยงามของเนื้อทองแดงซาตินนะครับ หลังจากเราได้ดูทองทิพย์ซาตินไปแล้วนะ เรามาดูทองแดงซาตินกันดีกว่านะครับ โอ้โห งานชุบซาตินนี่มันสวยมากๆ มันสวยจริงๆนะครับ งานซาตินเนี่ย อย่าลืมนะครับ ของหลวงพ่อพัดนะครับ จะมี Facebook กลุ่มที่เป็นซาตินโดยเฉพาะนะครับ พี่ๆท่านไหนสนใจลองไปค้นหาข้อมูลได้นะ ใน Facebook นะ ไปดูกันเอาเองนะครับ ไปดูกันข้างหน้าดีกว่า ไปดูข้างหน้ากันดีกว่า เป็นอะไรเนี่ย ชอบพูดสลับ ไปดูข้างหน้ากันดีกว่าครับ ว่าจะได้รายการแบบไหนนะ 1 2 3 โอ้โห เป็นงานลงยานะครับ เป็นงานคุ้ยพื้น ลงยาน้ำเงิน แล้วก็ลงยาจีวรนะครับ สวยใน3โลกนะครับ สวยที่สุดใน3โลกนะ ไม่น่าเชื่อนะครับ ว่าเหรียญนี้จะมีความสวยงามมากๆนะ ดูหลวงพ่อนะครับ อันนี้จมูกของปริศที่ได้มานะครับ เหรียญนี้ถือว่าเป็นงานจมูกที่ 100% เลยนะครับ ไม่มีร่อง ไม่มีรอย ไม่มีบุบบีบี้นะครับ ปริศเคยเห็นใน Facebook ของเขานะครับ รุ่นนี้นะ จะมีรอยจมูกแตกนะครับ จะมีรอยจมูกแตกนะ แต่ของปริศเนี่ย 100% เลยนะครับ จมูกสวยมากๆนะ ผิวของหลวงพ่อนะครับ ผิวของหลวงพ่อดู เหมือนจริงมากๆเลย ไหปลาร้ารอยประสบการณ์ ดูรอยประสบการณ์ตรงหางตานะครับ ปริศไม่น่าเชื่อนะ ว่าจะได้เจอเหรียญหลวงพ่อที่สวยงามขนาดนี้นะ เอาเป็นว่าปริศชอบครับปริศชอบแล้วก็ คิดว่าพี่ๆน่าจะชอบเหมือนที่ปริศชอบนะ เรามาดูจีวรหลวงพ่อนะครับ โอ้โห มีลายจีวรแบบเป็นผ้าเป็นลายผ้าสมจริงมากๆนะดูสิครับ เก็บงานละเอียด ดีนะครับ ผมว่านะปริศว่านะ ภาพรวมนะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ปริศ ชอบและก็รักมากๆนะครับ หลงเลยนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะ โอ้โห วางคู่กันสวยงาม มา เหรียญสุดท้ายนะครับ ปริศจะได้รายการอะไรนะครับ มาดูพร้อมๆกันนะครับ 1 2 3โอ้โห สวยๆนะครับ ออกมาดำๆแบบนี้นะครับ ปริศขอทายว่าน่าจะเป็นรายการ ทองแดงรมดำนะครับ หรือไม่ก็เป็นชนวนลุ้ง ชนวนนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ เป็นเนื้ออะไรก็สวยงามนะครับ ในเหรียญรุ่นนี้นะ ปริศชอบหมดเลยนะ แล้วก็อยากให้พี่ๆชอบเหมือนที่ปริศชอบด้วยนะ เพราะว่าสวยจริงๆครับ ไม่ผิดหวังจริงๆนะครับ ถ้าพี่ๆจะเก็บเหรียญรุ่นนี้นะ ปริศได้เลข1 4 142นะครับ142นี่นะครับ ก็จะเอียงๆดูเหมือนกันนะครับ เราจะได้เห็นความคมชัดของ งานออกแบบและก็อักขระยันต์ต่างๆนะ เป็นยังไงบ้างครับ ด้านหลัง มาไปดูด้านหน้าดีกว่า อดใจไม่ไหวละ 1 2 3โอ้โห เป็นบล็อกคุยพื้นลงยาเหลืองนะครับ อันนี้น่าจะเป็นชนวนหรือไม่ก็เป็นทองแดงนะครับ ดูไปดูมานี่คมเข้มเหมือนสัตตะเหมือนกันนะเนี่ย ดูขอบก็ออกแดงๆนะครับ น่าจะเป็นทองแดงแหละปริศว่า ไม่อยากเดาไม่เป็นไร ช่างมัน <laughs> ไม่ว่าจะเป็นเนื้ออะไรนะครับ ในรุ่นนี้ปริศดูแล้วสวยมากๆนะ ไม่ต้องเชื่อปริศนะครับ ไม่ต้องเชื่อสายตาปริศนะ พี่ๆดูกันเอาเองนะครับ เชื่อสายตาของพี่ๆกันเอาเองนะครับ ว่าเหรียญรุ่นนี้ออกแบบเป็นยังไงนะครับ สวยงามแค่ไหนนะครับ ดูกันเอาเองนะ ไม่ต้องเชื่อปริศก็ได้นะ แววตาของหลวงพ่อ มีเงาประกายวาววับชัดเจนนะครับ มีชีวิตชีวาที่สุด <laughs> ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญที่ไม่ทำให้ปริศผิดหวังนะครับ และคิดว่า พี่ๆท่านอื่น หรือว่านักสะสมท่านอื่นก็มองหากันนะครับ เหรียญรุ่นนี้ มาดูกันชัดๆอีกครั้งนะครับ ใน3เหรียญที่ปริศมี เป็นยังไงบ้างครับพี่ๆ พี่ๆเห็นรายการนี้เห็นรุ่นนี้แล้วเป็นยังไงบ้างครับ ชอบกันไหมเอ่ย ชอบไม่ชอบ รักไม่รัก สะสมไม่สะสมยังไง สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันกับปริศได้นะ สำหรับปริศแล้วปริศหลงมากๆครับ รุ่นนี้นะ หลงมากๆ แล้วก็อยากจะให้พี่ๆหาเก็บหาสะสมกันให้ได้นะครับ รุ่นนี้นะ ไม่ทำให้พี่ๆผิดหวังแน่นอนครับ สุดท้ายนี้ปริศฝากกดติดตามฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ปริศหน่อยนะ แล้วมาติดตามกันว่า คลิปหน้าปริศจะ มารีวิวเหรียญรุ่นไหนวัดไหนเกจิไหน สุดท้ายนี้สวัสดีครับ